สวัสดีค่ะ ภาพสถานทูตไทยในพนมเปญที่ถูกเผาวอดไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ย หลายคนน่าจะยังจำกันได้นะคะ มันเป็นภาพที่ค่อนข้างเอ่อน่าตกใจมาก วันนี้เราเลยจะมาลองคุยข้อมูลเหตุการณ์จลาจลครั้งนั้นกันค่ะ โดยดูจากบทความในวิกิพีเดียเป็นหลักเพื่อจะกลั่นกรองให้เห็นภาพว่าเอ๊ะ เรื่องราวนี้มันสะท้อนรอยร้าวหรือความซับซ้อนในความสัมพันธ์ไทยกัมพูชายังไงบ้าง ถ้าเริ่มจากจุดสตาร์ทเลยนะคะ มันมาจากข่าวที่เอ่อตอนแรกก็ดูเหมือนเล็กๆนะคะ ในหนังสือพิมพ์รัศมีองกอของกัมพูชา เขาลงข่าววันที่ สิบแปด มกราคม สี่หก อ้างผิดๆเลยว่านักแสดงไทยคุณกบสุวนันท์ คงยิ่งบอกว่านครวัดเป็นของไทย
ครับ ซึ่งจริงๆ ไม่เคยพูดนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่มีมูลเลย แต่ข่าวนี้มันถูกสื่ออื่นๆ แบบว่าขยายความต่อเร็วมาก
อืม ครับ
ไม่กี่วันเองค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมท่านฮุนเซนนายกตอนนั้นก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วย แล้วก็เออเหมือนตอกย้ำข้อกล่าวหาไปอีก
ใช่ครับ มีการใช้คำพูดที่ค่อนข้างแรงด้วยนะฮะที่บอกว่าเทียบไม่ได้กับใบหญ้า
ใช่ค่ะใช่ แล้วพอวันรุ่งขึ้น ยี่สิบแปด มกราคมก็สั่งแบนรายการทีวีไทยในกัมพูชาทั้งหมดเลย
ครับผม
แล้วสถานการณ์มันก็เหมือนระเบิดออกมาเลยค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมผู้ประท้วงบุกเข้าไปทำลายสถานทูตไทย
เผาเลยนะครับ
เผาเลยค่ะ ทำลายทรัพย์สินธุรกิจไทยด้วย ทั้งการบินไทย ชินคอป แต่ภาพที่เอ่อสะเทือนใจคนไทยที่สุดเลยก็คือภาพคนเผาพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่เก้า
ครับ อันนั้นเป็นจุดที่สร้างความโกรธแค้นให้คนไทยอย่างมาก
มากๆค่ะ รัฐบาลไทยตอนนั้นก็ต้องรีบส่งเครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ ไปอพยพคนไทยกลับประเทศทันทีเลย ที่เรียกว่าปฏิบัติการโปเชนตง คือมันเร็วมากนะคะ จากข่าวหนังสือพิมพ์ไม่กี่วันกลายเป็นเผาสถานทูต
ใช่ครับ ความเร็วความรุนแรงนี่น่าตกใจมากจริง ๆ คำถามสำคัญเลยคือ ทำไมข่าวลือที่เอ่อมันไม่มีมูลความจริงเนี่ย ถึงจุดชนวนความรุนแรงได้ขนาดนี้ คือมันไม่ใช่แค่ตัวข่าวเองหรอกครับ แต่มันเหมือนไปตกบนกองฟืน กองเชื้อที่มันพร้อมจะติดไฟอยู่แล้ว
เชื้อที่ว่านี่คืออะไรคะ พอจะขยายความได้ไหม
ครับ หลักๆก็คงเป็นเรื่องเอ่อรากฐานความสัมพันธ์เดิมๆที่มันซับซ้อนอยู่แล้วนะครับหนึ่งคือเรื่องประวัติศาสตร์เลย ตั้งแต่สมัยอยุธยาตีเมืองพระนครแตก หรือประเด็นเรื่องที่กัมพูชาเคยเป็นเอ่อประเทศราชของสยาม แล้วก็เรื่องดินแดนที่เสียไปให้ฝรั่งเศสปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ที่ฝั่งไทยเราก็มองว่าเป็นดินแดนที่สูญเสียไป เรื่องพวกนี้มันอ่อนไหว
อ๋อ เป็นปมที่อยู่ในใจมานานว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ แล้วมันถูกหยิบมาใช้เป็นประเด็นชาตินิยมได้ง่าย ประกอบกับเรื่องเศรษฐกิจด้วยครับ ช่วงทศวรรษ แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ย เศรษฐกิจไทยโตเร็วมาก สวนทางกับกัมพูชาที่เพิ่งจะเอ่อฟื้นตัวจากสงครามกลางเมือง ทุนไทยก็เลยเข้าไปมีอิทธิพลทางเศรษฐกิจสูง ซึ่งอันนี้ก็สร้างความรู้สึกเอ่อไม่พอใจหรือความรู้สึกเหลื่อมล้ำให้กับคนกัมพูชาบางส่วนได้
เข้าใจค่ะ แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ
อีกปัจจัยก็น่าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรมครับ วัฒนธรรมสมัยนิยมของไทย พวกเพลงละครเนี่ย มันเข้าไปมีอิทธิพลในกัมพูชาค่อนข้างมาก ซึ่งบางทีมันก็ถูกมองหรือถูกตีความไปในทางที่ว่าคนไทยอาจจะเอ่อดูหยิ่ง หรือว่าเหยียดเพื่อนบ้านอะไรทำนองนั้นครับ ปัจจัยเหล่านี้มันรวมๆกันอยู่
อ๋อ พอรวมๆกันแค่มีข่าวลือนิดเดียวก็เลยแบบจุดจิตเลย
ใช่ครับ เป็นประกายไฟเล็ก ๆ ที่ลามทุ่งได้เลย
ฟังดูแล้วมันเหมือนมีหลายปัจจัยมากๆเลยนะคะ แล้วคำถามคือใครอยู่เบื้องหลังจริง ๆ หรือว่ามันเป็นแค่สถานการณ์ที่ควบคุมไม่อยู่จริงๆคะ
อันนี้ก็ยังเป็นคำถามที่เอ่อไม่มีคำตอบชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทางนายกฮุนเซนตอนนั้นก็กล่าวโทษกลุ่มหัวรุนแรง แต่ก็ยอมรับว่ารัฐบาลเองก็มีส่วนที่ไร้ประสิทธิภาพในการควบคุมสถานการณ์ ส่วนทางเจ้านโรดมรณฤทธิ์ซึ่งตอนนั้นเป็นประธานสภา ก็ชี้ไปที่คุณสมรังสีผู้นำฝ่ายค้านคนสำคัญ
อ้าว แล้วคุณสมรังสีว่าไงคะ
คุณสมรังสีก็ปฏิเสธครับบอกว่าพยายามช่วยห้ามปรามด้วยซ้ำไป บางคนก็เลยมองว่า หรือมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่รัฐบาลคุม คุมสถานการณ์ไม่ได้จริง ๆ ในช่วงก่อนเลือกตั้ง ที่บรรยากาศการเมืองมันร้อนแรง แล้วก็มักจะมีการใช้ประเด็นชาตินิยมมากลุกปั่นกันอยู่แล้ว
เป็นไปได้นะคะ แล้วผลกระทบหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นล่ะคะ มีอะไรตามมาบ้าง
ผลกระทบก็มีหลายด้านครับ ฝั่งไทยเนี่ยนอกจากปฏิบัติการโปเชนตงแล้ว ก็มีการตอบโต้ทางการทูตทันที คือขับนักการทูตกัมพูชาออกนอกประเทศ แล้วก็ปิดพรมแดนชั่วคราวอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะเปิดใหม่ในเดือนมีนาคมปีเดียวกัน หลังจากที่ทางรัฐบาลกัมพูชาตกลงจะจ่ายค่าเสียหาย ค่าชดเชยสถานทูตประมาณ หก ล้านเหรียญสหรัฐ
จ่ายจริงไหมคะ หก ล้านเหรียญนี่
เอ่ออันนี้ก็มีข้อมูลภายหลังตั้งข้อสังเกตเหมือนกันครับว่า ตัวเลขที่จ่ายจริงอาจจะไม่ถึง แต่ก็มีการตกลงว่าจะเจรจาเรื่องค่าเสียหายของภาคธุรกิจไทยแยกต่างหากด้วย
แล้วทางฝั่งกัมพูชาล่ะคะ มีการดำเนินการอะไรกับผู้ก่อเหตุบ้างไหม
มีการจับกุมผู้ต้องสงสัยไปราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบ คนครับ แต่กระบวนการจับกุมก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากองค์กรสิทธิมนุษยชนเหมือนกัน ที่น่าสนใจคือคนที่โดนจับด้วยก็มีเจ้าของสถานีวิทยุ Beehive Radio แล้วก็บรรณาธิการหนังสือพิมพ์รัศมีอังคาที่เป็นคนลงข่าวต้นเรื่องนะครับ
อ๋อ คนที่ปล่อยข่าวตอนแรกเลย
ใช่ครับ โดนข้อหาเผยแพร่ข้อมูลเท็จ ยุยงปลุกปั่น แต่สุดท้ายก็ได้รับการประกันตัวไป
พอฟังทั้งหมดแล้วเหมือนเห็นภาพรวมชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับ เหตุการณ์นี้มันตอกย้ำให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่า ข้อมูลที่มันผิดพลาด หรือแม้แต่ข่าวลือเล็ก ๆ เนี่ย พอไปตกอยู่ในบริบทแวดล้อมที่มันเปราะบางอยู่แล้ว ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์เศรษฐกิจ วัฒนธรรมที่มันสั่งสมมาเนี่ย มันสามารถจุดไฟความขัดแย้งให้ลุกลามใหญ่โตได้อย่างรวดเร็ว จริง ๆ มันไม่ใช่แค่ตัวข้อมูลอย่างเดียว แต่มันคือบริบทที่ข้อมูลนั้นถูกหยิบไปใช้ประโยชน์มากกว่า
น่าคิดต่อไปจริง ๆ ค่ะว่า ในยุคปัจจุบันที่ข้อมูลข่าวสารมันแพร่กระจายได้เร็วกว่าไฟผ่านโซเชียลมีเดียแบบทุกวันนี้เนี่ย กลไกเดิมๆ เรื่องความรู้สึกชาตินิยม เรื่องประวัติศาสตร์บาดแผลที่อาจจะถูกหยิบมาปลุกปั่น มันยังจะทรงพลังพอที่จะสร้างความขัดแย้งรุนแรงระหว่างประเทศเพื่อนบ้านได้เหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่าสังคมเราจะมีภูมิคุ้มกันต่อเรื่องแบบนี้มากขึ้นแล้ว อันนี้คงเป็นคำถามที่ เออ น่าจะทิ้งไว้ให้เราได้ลองขบคิดกันต่อดูนะคะ